เตรียมเปิดตัวกลางเดือนนี้ Denza Z9 ซีดานขุมพลังไฟฟ้าแบรนด์น้องใหม่ในไทย วิ่งไกลสูงสุด 630 กิโลเมตรต่อชาร์จ เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 ที่ผ่านมา เชื่อว่าหลายคนคงได้ทราบข่าวการเปิดตัวแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าน้องใหม่ล่าสุดในประเทศไทย จากค่าย byd อย่างแบรนด์ Denza ที่เป็นแบรนด์ย่อยไปแล้ว กับการเปิดตัวทำตลาดรุ่นแรกของตนเองอย่าง Denza D9 MPV ไฟฟ้าสุดหรู ที่มาพร้อมกับค่าตัวช็อกตลาดเมืองไทย ด้วยตัวเลข 1.99 ล้านบาทในรุ่นเริ่มต้น ซึ่งราคาที่เปิดตัวนั้นบอกได้เลยว่าคู่แข่งในกลุ่มเดียวกันทั้งที่เป็นขุมพลังไฟฟ้า 100% และขุมพลังที่เป็นน้ำมันนั้นมีสั่นคลอนกันอย่างแน่นอน นอกจากการเปิดตัวแบรนด์ทำตลาดในประเทศไทยแล้ว ในฟากฝั่งบ้านเกิดอย่างประเทศจีน ก็มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเช่นเดียวกัน จากข้อมูลล่าสุดของ Car News China มีการรายงานว่า Denza เตรียมจะเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง Denza Z9 ในวันที่ 15 พฤศจิกายนที่กำลังจะถึงนี้ สำหรับข้อมูลเบื้องต้นของ Denza Z9 นั้น ตัวรถจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าซีดานขนาดใหญ่ มีขนาดตัวถังอยู่ที่ประมาณ 5.2 เมตรในด้านความยาว ความกว้างอยู่ที่ 1.99 เมตร ความสูง 1.5 เมตร พร้อมกับระยะฐานล้อที่ยาว 3.1 เมตร ซึ่งเมื่อเทียบขนาดตัวถังแล้ว Denza Z9 ถือได้ว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าซีดานที่มีขนาดตัวถังค่อนข้างใหญ่ โดยมีขนาดใหญ่กว่า Tesla Model S ในทุกมิติ สำหรับการออกแบบภายนอกนั้น ด้านหน้าของรถเป็นดีไซน์ที่แทบจะเหมือนกันกับ Denza Z9 รุ่น GT ที่เป็นเวอร์ชัน Wagon Premium ที่ทางค่ายได้เปิดตัวออกมาก่อนหน้านี้ หน้ารถมาพร้อมกับกันชนหน้าทรงสปอร์ต ไฟหน้าทรงเรียวเล็กที่ติดตั้งไฟหน้าแบบ LED ข้างละ 3 ดวง ขณะที่ไฟ Daytime Running Light นั้นจะเป็นเส้นตรงเรียวยาวแยกส่วน 2 ชั้น รวมไปถึงด้านท้ายของรถนั้นก็ใช้ดีไซน์เดียวกันกับในรุ่น GT ไม่ว่าจะเป็นไฟท้ายแบบ 3 มิติ คั่นกลางด้วยโลโก้ของแบรนด์ มีการเสริมลุคของความสปอร์ตด้วย diffuser ทรงสปอร์ต พร้อมกับไฟตัดหมอกด้านหลัง เหนือกระจกบังลมหลังนั้นติดตั้งไฟเบรกดวงที่ 3 จากภายใน และกล้องมองภาพตรงปลายสุดของหลังคา ส่วนภายในของรถนั้นทาง Denza ได้เผยภาพอย่างเป็นทางการของรถออกมาแล้วก่อนการเปิดตัว จากภาพภายในส่วนใหญ่นั้นยังคงเป็นการออกแบบที่ใกล้เคียงกับในรุ่น Denza Z9 GT แต่ในบางจุดก็มีการปรับเปลี่ยนไป เช่นการยกสวิตช์เกียร์ไปไว้ตำแหน่งหลังพวงมาลัยแทน จากเดิมที่ในรุ่น Z9 GT นั้นจะอยู่ตำแหน่งคอนโซลกลาง ส่วนการตกแต่งอื่นๆทั้งพวงมาลัยแบบ4ก้าน รวมไปถึงหน้าจอแสดงผลทั้ง 3 หน้าจอของผู้ขับขี่ หน้าจอสำหรับ Passenger และหน้าจอส่วนกลางนั้นยังคงเดิม แท่นชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย 2 ตำแหน่ง คัพโฮลเดอร์ ตู้เย็นขนาดเล็กก็ยังคงอยู่ในตำแหน่งเดิมทั้งหมด ส่วนโซนผู้โดยสารตอนหลังนั้นมาพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ Infotainment 2 หน้าจอ ติดตั้งหลังเบาะตอนหน้า มีโต๊ะพับอเนกประสงค์ เบาะนั่งปรับไฟฟ้าพร้อมที่รองน่อง ตำแหน่งที่พักแขนตรงกลางมาพร้อมกับหน้าจอสั่งงานระบบ Infotainment ส่วนหลังคาของรถนั้นจะเป็นแบบกระจก 2 ส่วนแยกหน้าหลัง โดยรวมแล้วสำหรับห้องโดยสารของ Denza Z9 นั้น ถูกสร้างขึ้นโดยคำนึงถึงทั้งการเป็นผู้ขับขี่ รวมไปถึงการเป็นผู้โดยสาร ซึ่งทุกที่นั่งนั้นจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ทุกที่นั่ง ไม่ว่าจะเป็นผู้ขับขี่หรือว่าผู้โดยสารก็ตาม ในส่วนด้านขุมพลังขับเคลื่อนนั้น Denza Z9 จะมีให้เลือกทั้งที่เป็นการขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า 100% และขุมพลังแบบผสมที่เป็นแบบ Plug-in Hybrid ในรุ่นที่เป็นไฟฟ้าล้วนนั้นจะมาพร้อมกับขุมพลังที่น่าสนใจ โดยตัวรถจะถูกขับเคลื่อนด้วยไตรมอเตอร์หรือมอเตอร์แบบ 3 ตัว ประกอบไปด้วยมอเตอร์ขนาด 230 กิโลวัตต์ที่ล้อคู่หน้า ขณะที่ล้อคู่หลังนั้นจะถูกขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์อีก 2 ตัว ที่ให้พละกำลังตัวละ 480 กิโลวัตต์ พละกำลังรวมทั้งหมดของรถนั้นจึงสูงถึง 710 กิโลวัตต์ หรือประมาณ 952 แรงม้า ให้ระยะเดินทางได้ไกลสูงสุดที่ 630 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็ม1ครั้ง ส่วนในรุ่นที่เป็น Plug-in Hybrid นั้นจะเป็นการทำงานร่วมกันของเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรเทอร์โบ และมอเตอร์ไฟฟ้า ให้พละกำลังรวมที่ 640 กิโลวัตต์ หรือประมาณ 850 แรงม้า โดยในรุ่นที่เป็นขุมพลังแบบผสมนั้น จะสามารถเดินทางได้ไกล 1,100 กิโลเมตร เมื่อชาร์จไฟเต็มพร้อมกับน้ำมันเต็มถัง สำหรับการทำตลาดนั้น Denza Z9 ได้เปิด presale ไว้ที่ราคา 339,800 หยวน หรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ประมาณ 1.6 ล้านบาท ส่วนการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนั้นจะมีขึ้นในวันที่ 15 พฤศจิกายนในประเทศจีน ส่วนในตลาดเมืองไทยนั้นหลังการเปิดตัวแบรนด์ทำตลาดไปแล้ว พร้อมกับ Denza D9 MPV ไฟฟ้าสุดหรูของค่าย คาดว่าในช่วงปลายปีนี้ในงาน Motor Expo 2024 เราอาจจะได้เห็นการโชว์ตัวของ Denza Z9 และ Z9 รุ่น GT และอาจจะรวมไปถึงรุ่น N7 ด้วย ก็ต้องมาติดตามกันต่อว่าในตลาดเมืองไทยนั้น Denza จะมีแผนทำตลาดรุ่นอื่นๆเพิ่มเติมหรือไม่ ซึ่งในจุดนี้เราก็ต้องมาติดตามกันต่อไป เพื่อนๆล่ะครับ หลังจากที่ได้เห็นการออกแบบ รวมไปถึงขุมพลังของรถแล้ว น่าสนใจหรือไม่หากมีการเข้าทำตลาดในไทยเพิ่มเติม คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ